มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุทินย้ำอีก โควต้ารัฐมนตรีต้องจบก่อนที่จะโหวตลั่นรับไม่ได้ข้ออ้างเบรกนั่งกระทรวงเดิม อนุทินย้ำโควต้าครม.ควรที่จะดีลจบก่อนโหวตนายก ระบุสารงานกระทรวงเดิมต่อก็ดี รับไม่ได้หากถูกเบรก เมื่อเวลา 11:20 น.ของวันที่ 16 สิงหาคมที่รัฐสภา นายอนุทินชาญวีระกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนในการแบ่งโควต้ากระทรวงนะคะ บอกว่าขณะนี้รอการนัดพูดคุยกัน ส่วนกระแสข่าวพรรคร่วมรัฐบาลเคลียร์เรื่องแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีไม่ลงตัวนั้นนายอนุทินกล่าวว่าไม่เคยคุยไม่ลงตัว อย่าไปกังวลตรงนั้น เมื่อถามว่าพรรคภูมิใจไทย ชัดเจนแล้วใช่หรือไม่ว่าได้ 4+4 นายอนุทินกล่าวว่าก็พูดคุยกันเบื้องต้น ยังไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น เมื่อถึงเวลาพูดคุยกันเราก็ต้องคำนึงถึงองค์รวม เมื่อถามว่าจำเป็นต้องสานต่องานกระทรวงเดิมหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าถ้ามีความต่อเนื่องก็ดีเหมือนกัน แต่เวลาพูดคุยกันก็ไม่ควรจะตั้งข้อจำกัดอะไร ต้องว่ากันด้วยเหตุและผล คนรู้จักกันทั้งนั้น แต่ถ้าบอกเหตุผลว่าอยู่กระทรวงเดิมไม่ได้ เพราะจะขยายอิทธิพล หรือจะทำให้ไม่โปร่งใส อย่างนี้ตนเองรับไม่ได้ แต่ถ้าคุยด้วยเหตุผลอื่นเช่น อยากจะใช้นโยบายของแต่ละพรรคมาทำบ้างก็ต้องคุยกัน เมื่อถามย้ำว่าได้คุยกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าคุยไปหลายครั้งแล้ว เป็นไปได้หรือไม่ว่าต้องโหวตนายกให้เสร็จก่อน ถึงจะตกลงเรื่องแบ่งกระทรวง นายอนุทินกล่าวว่าคงไม่ถึงขั้นนั้น เพราะต้องคุยกันก่อน ควรจะคุยให้จบก่อนโหวตเลือกนายก ส่วนท่าทีของพรรคเพื่อไทยไม่เคยยืนยันว่าจะต้องโหวตนายกก่อน น่าจะนัดพูดคุยกันอีก 2-3 วันนี้ เมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยขอดูแลกระทรวงเศรษฐกิจ ทางพรรคจะขัดข้องหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าก็ต้องคุยกัน เมื่อถามว่าหากพรรครวมไทยสร้างชาติจะเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วย จะทำให้รัฐบาลมั่นคงขึ้นหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าถ้าเราทำให้ความมั่นคงของรัฐบาลมีความชัดเจนได้ก็ยิ่งดี เราไม่มีปัญหา อยู่ที่พรรคแกนนำจะพิจารณาว่าจะเชิญใครเข้ามา เมื่อถามว่าดูจากท่าทีสวบางคนขณะนี้ ดูเหมือนว่าการเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกอาจมีอุปสรรค เป็นการเตรียมแผนว่าจะเสนอชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย หรือว่านายอนุทินต่อจากนั้นหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าให้เป็นไปตามขั้นตอนและก็สถานการณ์ อย่าไปคิดในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น การเตรียมการเหล่านี้มีขั้นตอนของมันอยู่แล้ว เมื่อถามว่าประเมินการโหวตนายกจะจบที่นายเศรษฐาหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าถ้าเราคุยกับพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและพรรคร่วมให้เรียบร้อยแล้ว การนำเสนอแคนดิเดตนายกเป็นการเสนอของพรรคแกนนำแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้ว ถ้าคุยกันเรียบร้อยทุกอย่าง แถลงข่าวร่วมกัน และเสนอชื่อต่อที่ประชุมรัฐสภา ก็คงต้องเป็นในรูปแบบนั้น ถามว่าเงื่อนไขทำให้มีการยื้อเวลาตั้งรัฐบาลออกไปหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าต้องค่อยๆแกะไปทีละเปราะ เป็นเรื่องธรรมดาที่มีการเจรจา เหมือนกับเจรจาธุรกิจต้องเริ่มจากเงื่อนไขที่รับไม่ได้กันทั้งคู่ แล้วก็ต้องเริ่มคุยกันว่าอะไรจะได้หรือไม่ได้ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทุกคนต่างอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่จะได้แค่ไหนต้องคุยกัน การรักษาความสัมพันธ์ที่จะอยู่ร่วมกันแล้วก็ทำงานร่วมกัน เมื่อมาทำงานร่วมกันแล้วก็ถือว่าเป็นทีมเดียวกัน ก็ไม่ต้องแคร์มากกว่าว่าใครอยู่ตรงไหน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ